ลูกเอ๋ย สามเชยของแม่ ลูกอย่างงอแง เดี๋ยวแม่จะกล่อมให้นอน ลูกเอ๋ยออดอ้อนอกแม่สะท้อนลูกร้องเสียงดัง ลูกคงจะป่วยกระมัง แม่เจ็บปวดจังปวดร้าวดวงใจ เอาลูกใส่เปล สองมือแม่นั้นให้ไกว ลูกชาย ชะไหนจึงอ่อนระงม แม่เอามือลูบเอาปากมาจูบให้ลูกกินนม ลูกแม่ ยังอ่อนระงมสามชมลูกใหญ่ไม่นอน ขอลูกอย่ามอง อย่าร้องไปเลยลูกจ๋า แก้วตา ลูกจ๋าลูกเป็นดวงใจ เช็ดน้ำตาเถิดนา อย่าร้องไห้ มานอนให้แม่ ชื่นใจ ได้ไหม อย่าร้องโยเย เอ เอ ลูกเอ๋ยนอนเปล เดี๋ยวแม่จะเฮ ให้ลูกนอน พระคุณพ่อแม่ยิ่งใหญ่ไพศาลผู้ให้ กำเนิดลูกนั้น อนันต์เหนือนาบคณา พระคุณของพ่อ ยิ่งใหญ่มากกว่าแผ่นฟ้า พระคุณแม่เหลือคณาเหนือพระสุธาหาใดเทียบเคียง พ่อแม่รักลูกผูกดังดวงใจ เหน็ดเหนื่อยทั้งกายและใจ ยอมได้เพื่อลูกพร้อม พี พ่อหิวแม่อด ลูกอิ่มก็ยิ้มปรีมปรีม ลูกชั่ว ลูกเลวลูกดีอบกอดลูกนี้พร้อมให้ อภัย ตอนลูกยังเล็กมือพ่อแม่แกว่งไกว เปล ร้องโอละเฮ กล่อมลูกให้นอนสบาย ลูกมีกี่คน พ่อแม่ก็ทนเลี้ยงได้ น้ำนมสายเปลสายใจเนื้อสิ่งอื่นใดสุดพันนานา ขอวอนลูกๆอย่าหนีท่านไป ทดแทนเธอทูลท่านไว้ อย่าให้ท่านเสียน้ำตา อย่าทิ้งพ่อแม่ไม่ยามท่านแก่ชรา คนอื่นเขา จะตรานาง ลูกใคร เล่านาง ช่างนี้รักคุณ พอนะครับ ลุกขึ้นสิลุก แล้วกราบไปบนตักพ่ออีกสักสามครั้ง